ส้มกับแดง
มันช่างร้อนแรงซะเหลือเกิน
ล่าสุดมี account Twitter คนหนึ่งนะ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนนะเป็นคนที่เชียร์ทาง3 นิ้ว
ค่ะ
นะ พรุ่งนี้เพื่อไทยเปิดตัวอุ๊งอิ๊ง คนรุ่นใหม่ก็คงเริ่มเห็นอนาคตประเทศและอนาคตของพวกเขาขึ้นมาทันทีเลยแฮชแท็กต่างจากนี้ไม่ชิน
อ
ดูแฮชืแท็กนะ
ม อื
ต่างจากนี้ไม่ชิน
ม ค่ะ
แล้วก็นำเสนอภาพฮะ
สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
นำเสนอภาพของตระกูลชินวัตร
ค่ะ
ในเสื้อสีเหลืองฮะ
โอ้
เห็นไหม
ค่ะ
ต่างจากนี้ไม่ชินแต่นี่เดอะเมตตาดีฮะ
ค่ะ
ตาดีเหลือเกิน
ค่ะ
ไปนำเอาภาพของทางส้มมาส้มก็ใส่ขาวแต่งขาว แต่ในขณะเดียวกันก็คอยช่วยเหลือคอยให้ท้ายผู้ที่ต้องคดี112
คุณธนาธรคุณช่อ คุณปิยบุตร
โอ้โหเนี่ยซัดกันเองซะแล้ว
รายการนักนะ
ส่วนคุณหมอชลน่านศรีแก้วเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับกล่าวหลังรับตำแหน่งว่าก็จะทำหน้าที่ประสานงานร่วมกับคณะยุทธศาสตร์ทิศทางการเมืองรวมถึงคณะที่ปรึกษาการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมที่มีคุณแพทองธารชินวัตรเป็นประธาน
ค่ะ
นะแล้วก็ยังพูดยังยืนยันได้ว่า ไม่มีการก้าวก่ายแทรกแซงจากคุณทักษิณชินวัตรการเปิดตัวลูก ของนายทักษิณเนี่ยจะถูกมองว่าเป็นนอมินีไหม
อืม
ยืนยันไม่มีการควบคุมครอบงำโครงสร้างที่ออกมาเนี่ยเปิดให้ทุกฝ่ายทำงาน แล้วถ้าใครคิดจะย้ายพรรคหรือเป็นงูเห่าเนี่ยต้องทบทวนท่าทีไหม
อืม
คุณหมอชลน่านบอกต้องทบทวน
โอ้ เข้มเลยนะพี่หมอ
พูดเหมือนคุณทักษิณเลยไงที่คุณทักษิณบอกว่าจะวางแนวทาง3แนวทางจำได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
มันบังเอิญคำเดียวกันเลยอ่ะที่คุณทักษิณบอกว่าคนที่จะย้ายออกต้องกลับมาอย่างนั้นอย่างนี้นะ
อืม
คุณหมอชลน่านก็พูดนี่ขนาดยืนยันว่าไม่มีการครอบงำนะ
ค่ะ
อันนี้คือการให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดหลังเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดกรณีของลิซ่าก็มีข่าวเนี่ยว่อนออนไลน์นะว่ามีจดหมายแจ้งจากทาง YG Entertainment
ค่ะ
เป็นจดหมายเป็นหนังสือนะฮะ หนังสือเนื้อหานั้นเนี่ย ระบุว่า ลิซ่าเนี่ย ชี้แจงว่าลิซ่าเนี่ยไม่สามารถเข้าร่วมงานเขาดาวที่เมืองไทยได้เนื่องจากตารางงานเนี่ยถูกกำหนดเอาไว้แล้ว นะอันเนี้ยเป็นรายงานข่าวในโลกออนไลน์
ค่ะ
คือผมเนี่ยพยายามจะไปหาว่าในแฟนเพจ YG Entertainment ได้มีการรายงานอันนี้ไหมยังไม่เจอนะฮะแต่ล่าสุดผู้ว่าการททท.เนี่ยเปิดเผยเองว่า
ค่ะ
ได้รับแจ้งจากต้นสังกัดของลิซ่าแล้วว่าไม่สามารถมาร่วมงานได้
อื
นะแล้วก็หวังว่าจะได้ร่วมงานในอนาคตนะ
ม
แล้วก็ทางไทยเราทำไงต่อทีนี้จะเดินหน้าจัดกิจกรรม Reopening Thailand
ค่ะ
นะมีการเปิดเผยหนังสือนะ Reopening Thailand นะ Culture and Tourist Festival ในพื้นที่สีฟ้าและพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศ เพื่อหนุนกิจกรรมหนุนการเปิดประเทศการเดินทางท่องเที่ยวและฟื้นเศรษฐกิจต่อไป
ค่ะ
นี่คุณยุทธศักดิ์สุภสรนะฮะผู้ว่าการททท.เนี่ยเป็นคนเปิดเผยนะฮะ ของไทยเรานโยบายต่างๆก็ต้องเดินต่อกิจกรรมต่างๆก็เดินต่อนะแต่ก็พิจารณาว่าพื้นที่ไหนยังไงก็ความครอบคลุมของการได้รับวัคซีนจำนวนผู้ติดเชื้อแล้วก็มาตรการควบคุมโรคความปลอดภัยเพื่อการท่องเที่ยวจะยังมีอยู่ Reopening Thailand
อืม ค่ะ อื
นะ
ม
สังเกตดูว่าการจัดกิจกรรมพวกนี้ก็คงจะมีการเชิญศิลปินน่าจะเป็นศิลปินในประเทศ
ค่ะ
ตามที่นายกกำชับไว้ก่อนหน้านี้ว่าศิลปินในประเทศทั้งพื้นบ้านนะทั้งศิลปินคนรุ่นใหม่ต่างๆเนี่ยให้มีโอกาสในการขับเคลื่อนประเทศด้วยกัน
อืม
นะก็เดี๋ยวรอดูว่ารูปแบบกิจกรรมจะเป็นยังไงนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องพักกันก่อนครู่เดียวนะครับกลับมาช่วงหน้ามาตามรายละเอียดอีกหลายเรื่องครับรวมถึงลิซ่าไม่มาแต่รัสเซลโคร ขนาด bye bye Bangkok แล้วนะ
ค่ะ
ล่าสุดยังทวิตอีกแล้วทวิตคราวนี้เนี่ยโอ้โห ทั้งเชิญชวนคนมาเที่ยวไทยให้เราด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ